ZeP76 The Colonial Echo สงครามของฝรั่งเศสที่ไร้เสียงปืน พวกเขาคิดว่าอาณาจักรล่มสลายในปี หนึ่งเก้าหกสอง แต่เมื่อคืนในกรุงปารีสมันกลับมาลงคะแนนอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อสร้างอนาคต แต่เพื่อหนีจากอดีต ในรัฐสภาฝรั่งเศสเกิดแผ่นดินไหวที่เงียบงัน พรรค National Rally ที่เคยถูกกันออกไปอยู่ชายขอบเพิ่งผ่านมติแรกในประวัติศาสตร์ของตน ไม่ใช่เพื่อต่อต้านศัตรูจากต่างแดน แต่ต่อต้านสนธิสัญญาที่ลงนามไว้เมื่อ ห้าสิบหก ปีก่อนกับ Algeria ข้อตกลงการย้ายถิ่นฐานปี หนึ่งเก้าหกแปด ถูกสร้างมาเพื่อปิดฉากประวัติศาสตร์ มันมอบสถานะพิเศษให้กับชาว Algeria สะพานเชิงสัญลักษณ์ระหว่างผู้ล่าอาณานิคมกับอาณานิคม แต่วันนี้สะพานนั้นกำลังถูกเผาทิ้ง ฝรั่งเศสเรียกข้อตกลงนั้นว่าล้าสมัย เป็นเพียงเศษซากจากอีกยุคหนึ่ง และด้วยคำว่าล้าสมัยนั่นเอง ฝรั่งเศสกำลังเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ในแบบที่มันต้องการ Marine Le Pen เรียกสิ่งนี้ว่าอธิปไตย รัฐมนตรีของ Macron เรียกมันว่าการปรับปรุง แต่ในความเป็นจริงมันคือความสะดวก ฝรั่งเศสต้องการถอนตัวไม่ใช่เพราะความผิดหรือศีลธรรม แต่เพราะข้อตกลงนั้นไม่ได้รับใช้ผลประโยชน์ของพวกเขาอีกต่อไป หลายสิบปีที่ผ่านมา Algeria มีประโยชน์เป็นทั้งแหล่งแรงงานและพันธมิตรแห่งความเงียบ แต่ตอนนี้ในยุคแห่งวิกฤตและประชานิยม ปารีสกลับมองสายสัมพันธ์เดิมนั้นเป็นภาระ เมื่อผลประโยชน์เริ่มจางหาย มิตรภาพก็เลือนหายไปเช่นกัน ชาว Algeria หก ล้านคนอาศัยอยู่ในฝรั่งเศส ลูกหลานของคำมั่นที่บรรพบุรุษของพวกเขาเคยเชื่อ พวกเขาสร้างเมืองสู้สงคราม และจ่ายภาษี แต่ตอนนี้พวกเขากลับถูกบอกว่าสนธิสัญญาที่เคยต้อนรับพวกเขาไม่สอดคล้องกับยุคสมัยอีกต่อไป ฝรั่งเศสเรียกสิ่งนี้ว่าความทันสมัย แต่มันไม่ใช่เวลาที่ทำให้ข้อตกลงนั้นเก่า แต่มันคือการเมือง และเมื่อประเทศหนึ่งเริ่มลบสิ่งที่ไม่สร้างผลประโยชน์ให้ตนเอง ประวัติศาสตร์จะไม่เลือนหาย แต่มันจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง อาณาจักรไม่ล่มสลายอย่างเงียบงัน แต่มันก้องสะท้อนในทุกกฎหมาย ทุกการลงคะแนน และทุกสนธิสัญญาที่หยุดรับใช้พวกเขาแล้ว และนี่คือ The Zircon Show กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ